รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเพื่อนร่วมสายงานกิจการพลเรือนทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันที่ 13 ของเดือนในรายการสุข 13 ในห้วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 หน่วยสายงานกิจการพลเรือนทุกหน่วยได้เริ่มขับเคลื่อนงานด้านกิจการพลเรือนต่างๆตามแนวความคิดในการปฏิบัติงานของผู้บัญชาการบกทั้ง 3 ประการ ซึ่งสอดคล้องตามหลักนิยมด้านกิจการพลเรือนของกองทัพบก ประการแรก พิทักษ์ราชัน หน่วยได้ทำกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ในทุกโอกาสอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบ ตามแนวทางพระราชดำริ และได้จัดกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ภายใต้โครงการ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ประการที่ 2 ปกป้องประชา หน่วยได้ให้การช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่ประสบอุทกภัย วาตภัยได้ทันท่วงที ทำให้สามารถลดความสูญเสียได้เป็นอย่างมาก หลายหน่วยได้ร่วมมือกันช่วยเหลือเกษตรกร ทั้งการเก็บเกี่ยวผลผลิต และการรับซื้อข้าวเปลือกได้ในหลายพื้นที่ และในช่วงเทศกาลปีใหม่ หน่วยต่างๆยังได้จัดตั้งจุดให้บริการประชาชน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ต่างๆ อำนวยความสะดวกด้านการจราจรด้วย ที่สำคัญคือการย้ำเตือนและให้ความรู้กับประชาชน ในเรื่องการป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ประการที่ 3 รักษาแผ่นดิน หน่วยในพื้นที่ชายแดนได้ปฏิบัติงานกิจการพลเรือนสนับสนุนการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนตามพันธกิจ 3 ประการ ด้วยการจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงของชุมชนระดับตำบลอย่างต่อเนื่อง และในโอกาสวันที่ 13 มกราคม 2564 เป็นวันสำคัญของพวกเราชาวกิจการพลเรือน เนื่องจากเป็นวันสถาปนากรมกิจการพลเรือนทหารบกครบรอบปีที่ 39 กรมกิจการพลเรือนทหารบกจึงได้ขอให้หน่วยจัดทำกิจกรรมทำบุญใส่บาตรและจัดกิจกรรมจิตอาสาประชาสังคม ในห้วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 17 มกราคม 2564 และขอความร่วมมือทยอยส่งภาพกิจกรรมต่างๆผ่านช่องทางที่กรมกิจการพลเรือนทหารบกได้แจ้งไว้แล้วอย่างต่อเนื่อง และนับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ในวันนี้ พวกเราหน่วยสายงานกิจการพลเรือนทุกหน่วย ได้นำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนตลอดจนเครือข่ายภาคประชาชนต่างๆกว่า 5,600 คนเศษ เข้าร่วมกิจกรรมในวันสถาปนา กรมกิจการพลเรือนทหารบกในครั้งนี้ด้วย พวกเราจะได้พบปะกับผู้บัญชาการทหารบกผ่านระบบซูม ช่วงเวลาประมาณ 13:30 น.ถึง 14:30 น.ผมในนามของข้าราชการกรมกิจการพลเรือนทหารบกต้องขอขอบคุณพวกเราชาวกิจการพลเรือนทุกคน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆในช่วงที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ในปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดขยายเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ ผู้จัดการทหารบกมีความห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชนเป็นอย่างมาก จึงขอให้พวกเราหน่วยสายงานกิจการพลเรือนทุกหน่วย ใช้ศักยภาพของหน่วยสนับสนุนการแก้ไขปัญหาร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มขีดความสามารถ ทั้งการแจกจ่ายอุปกรณ์ป้องกันโรคเช่นหน้ากากอนามัย เจลล้างมือเป็นต้น ที่สำคัญคือการรณรงค์เสริมสร้าง ความรู้ความเข้าใจในมาตรการป้องกันตนเองต่างๆเพื่อควบคุมและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้มันเกิดผลอย่างดีที่สุด อีกทั้งในปัจจุบันยังมีสถานการณ์อุทกภัยเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้อีกด้วย จึงขอความร่วมมือจากหน่วยสายงานกิจการเรือนทุกหน่วย ในพื้นที่ ช่วยเป็นตัวกลางในการประสานความร่วมมือระหว่างฝ่ายปกครอง องค์กรภาคเอกชนและมูลนิธิต่างๆในพื้นที่ให้เข้าการช่วยเหลือ บรรเทาทุกข์ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ขอให้ทุกหน่วยช่วยกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อแสดงให้เห็นเชิงประจักษ์มากยิ่งขึ้นว่า กองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ และขอให้ติดตามข่าวสารต่างๆในทุกวันที่ 13 ของเดือน ในรายการสุด13 ทาง YouTube Channel ช่อง VR 5.0 และเว็บไซต์กรมกิจการพลเรือนทหารบก ในรายการกองทัพบกเพื่อเด็กและเยาวชนเวลา 16 น.ถึง 16:30 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกคลื่น FM 103 เมกะเฮิรตซ์ครับ เนื่องในโอกาสสุภวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้ ในนามกรมกิจการพลเรือนทหารบก ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาล ประทานพรให้พี่น้องสายงานกิจการพลเรือนทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ด้วยความปรารถนาดีจาก กรมกิจการพลเรือนทหารบก สวัสดีครับ